วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่การฉีดพ่น ฮอร์โมนข้าว นะครับ ถังที่สองครับถังที่สอง ฉีดเฉพาะริมคันนานะ ฉีดเฉพาะริมคันนา เข้ากขร้อยห้า โอเค ยาหมด แต่ไม่ใช่ยา ฮอร์โมนหมด ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม ฉีดพ่นฮอร์โมนนาข้าว อันนี้งานงานที่รถลอกนะครับ ลอกแล้วก็หว่านเลย หว่านในฟันแมคโครเลยไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ไถปั่นนะครับ ไม่ได้ปั่นเลย ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ